สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้สอบของท้องถิ่นสายบริหารทุกท่านครับ ตอนนี้มีการขยับเรื่องของวันเวลาสถานที่ในการสรรหาตำแหน่งสายผู้บริหารแล้วนะ ตอนนี้นะครับประกาศของคณะอนุกรรมการสรรหาพนักงานเทศบาลนะครับ ถ้าเป็นอบจ.ก็จะมีอีกฉบับหนึ่งนะ แต่เนื้อหาเหมือนกัน มีการกำหนดให้สอบสรรหาภาคความรู้ความสามารถในวันที่ 30 ตุลาคม 2564 เวลา 09.00 ถึง 12.00 น.โดยมีกลุ่มภาคของการสอบภาคความรู้ความสามารถดังต่อไปนี้ ถ้าเป็นภาคเหนือก็จังหวัดลำปาง ถ้าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ขอนแก่น ถ้าเป็นกลุ่มภาคกลางก็ปทุมธานี ถ้าภาคตะวันออกก็จันทบุรี และภาคใต้ก็จังหวัดพัทลุงนะครับ สำหรับท่านจะสอบสถานที่ตรงไหนเนี่ย ในประกาศบอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้เข้าสรรหาต้องตรวจสอบความถูกต้องก่อนวันสรรหา ก็คือเดี๋ยวท่านฟังคลิปนี้เสร็จท่านก็กลับไปดูนะครับในเว็บไซต์ของการรับสมัคร ท่านก็จะเห็นว่าท่านสอบที่ใดโรงเรียนไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ที่สำคัญที่จะคุยกับท่านคือว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังแพร่ระบาดอยู่ในวงกว้าง เขาป้องกันการมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยจึงมีการกำหนดนะครับในหน้าที่ 2 มีการกำหนดให้ผู้เข้ารับการสรรหานำเอกสารรับรองการได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 หรือหนังสือรับรองการตรวจ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมงมาแสดงเพื่อเข้ารับการสรรหา เพราะฉะนั้นผู้ที่จะไปสอบสายบริหารของท้องถิ่นทุกท่านครับ ถ้าใครที่ได้รับวัคซีนครบแล้วได้ใบรับรองแล้วเนี่ยท่านก็นำไปด้วย แต่ถ้ากรณีที่ท่านได้ไม่ครบ หรือว่าท่านไม่เคยฉีดวัคซีนโควิด -19 มาก่อน ท่านต้องไปตรวจนะครับ ATK นี่รอผลไม่นานนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ละ ทีนี้ระบุเวลาด้วยนะว่าผลของการตรวจ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมง ก็คือไม่เกิน 3 วันนะครับ 3 วันจนถึงวันที่ท่านสอบ ท่านต้องเตรียมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าท่านไม่เตรียมผมเกรงว่าผมไม่ทราบว่าเขาจะอำนวยความสะดวกถึงขั้นมี ATK ตรวจที่สนามสอบหรือเปล่า แต่ในประกาศมันไม่มีระบุไว้ไง ท่านต้องเตรียมไปก่อนนะครับ อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้านะสำหรับท่านผู้เตรียมความพร้อมในการสอบบอกว่าไม่มีเวลา อันนี้จริงผมเองเนี่ยมีการเปิดติวสอบท้องถิ่นสายบริหารนะครับ รวมถึงสายสอบแข่งขันด้วยนะ เป็นกลุ่มปิดนะครับใน เพจของ เสวนากฎหมายใกล้ตัวซึ่งเป็นผมเป็นแอดมินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจที่จะติวสอบท้องถิ่นสายบริหารสายสอบแข่งขันเนี่ยก็ราคาย่อมเยามากเพียงแค่399 บาทนะครับตอนนี้ในเนื้อหาในช่องมีให้ท่านศึกษาเยอะมาก รวมถึงสายบริหารท่านควรให้ความสำคัญในการสอบอัตนัยนะครับเพราะว่า ถ้าท่านเขียนข้อสอบอัตนัยทำคะแนนได้ดี ท่านก็สามารถเหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ผมการันตีว่าถ้าท่านทำตามที่ผมแนะนำเนี่ย25 ส่วน 30 คงไม่หนีไปไหนนะครับที่เหลือเราก็ไปเก็บในส่วนของปรนัย อยากให้ท่านเตรียมความพร้อมให้ดีเพราะว่านับแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนวันที่30เนี่ยมันก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่เตรียมความพร้อมก็รีบเลยนะอาจจะพอมีเวลา ก็หวังว่าทุกท่านนะครับที่ได้รับข่าวสารฉบับนี้จะเป็นประโยชน์ในการเตรียมความพร้อมในการเข้าสอบท่านใดสนใจที่จะ ติวสอบท้องถิ่นเดี๋ยวผมก็จะแนบลิงก์นะครับ รายละเอียดการติวสอบท้องถิ่นไว้ในด้านล่างของคลิปนี้ ขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ